น้องคะเก็บเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวมานะ
เรียกคิดเงินปุ๊บก็หายหัวปั๊บ
เห็นบิลราคาแพงขนาดนี้นายไม่กล้าจ่ายใช่ไหม
จะมากินฟรีใช่ไหม
สั่งแต่อาหารราคาแพงๆมา สุดท้ายไม่มีเงินจ่าย นี่
โอ๊ยอะไรเนี่ย
จะรีบกินไปไหนฮะหูยฉันต้องถ่ายรูปลง IG Story ก่อน
ถ่ายอยู่นั่นแหละจะกินก็รีบกินได้แล้วไม่ต้องถ่าย
แหมแกก็ห่วงแต่เรื่องกินเนาะ ดูหุ่นสิอ้วนเป็นหมูหมดแล้ว ฉันเนี่ยขอถ่าย IG Story ลงให้โลกรู้ก่อนสิว่าวันนี้มากินอาหารดีๆเพื่อสุขภาพ
อวดทำไมปกติก็เห็นกินแต่ผักกับหญ้า
แกจะบอกว่าฉันเป็นกระต่ายใช่ไหม
ควายจ้ะ
วัวควาย ไม่เห็นมีเขาเลย
อ๋อก็เข่าแกมันทิ่มย้อนเข้าไปในหัวหมดแล้วไง
ไหนดูสิ ก็คงจะเหมือนนอแกที่มัน reverse กลับเข้าไปในจมูกแกใช่ไหม พูดจากับเพื่อนให้มันดีๆหน่อยสิ นี่นางว่าน ถ้าฉันเนี่ยนะไม่คบแกบนโลกเนี้ยก็คงไม่มีใครคบแกแล้ว
ล้อเล่นจ้ะเพื่อนเป็นวัวก็ได้
มากินกินกิน
ทำไมจิ้มหมูอ่ะไม่เห็นกินผักเลย
โอ้ยผักเผือกอะไรกัน ผักมันเป็นพ็อปฉันไม่ชอบกินหรอก
อะไรของเธอเนี่ย
กินหมูนี่แหละอร่อยกว่า อร่อยเนาะ
<laughs> บังเอิญจังเลยนะ โลกของกลมจริงๆ
ใครอะแก
นี่คุณด่าผมเป็นควายเหรอ
ฉันไม่ได้ด่านะคะฉันแค่ถามว่าคุณอะใคร
นี่ไง คุณมาด่าผมเป็นควายอีกแล้ว
ด่าที่ไหนคะฉันถามว่าคุณอะใคร
เอายังจะด่าผมอีก
โอ๊ยควายเอ้ย
เออค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยผมเป็นเพื่อนกับจิ๊บ
นี่แกมีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่บังเอิญจังเลยเนาะมากินร้านเดียวกันเลย
ก็นั่นน่ะ
นั่งด้วยกันไหม
ก็ได้นะก็ดีเหมือนกัน กำลัง หิวอยู่พอดีเหยียบ อนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เอ้ย
แกก็ชอบทำตัวน่าเกลียดอย่างเงี้ย
ช่วยไม่ได้อะคนมันหล่ออยากขี้เหร่บ้างอะ
อ่ะนี่จาน
Thank you.
กินเลย
เออ ว่าแต่พวกเธอ สั่งอะไรมากิน
ก็นี่ไงอาหารเวียดนาม เมนูผักเพื่อสุขภาพ
โอ้อะไรเนี่ยมีแต่ผักกับหญ้า อาหารถูกๆแบบนี้กินไม่ได้อะระคายเคือง เดี๋ยวจะสั่งเมนูมาให้พวกเธอเดี๋ยวน้อง ขอเมนูนี้หน่อย
นี่ครับเมนู
ไม่เอากระแทกหน้าคุณเลยนะ
ได้เหรอครับพี่
ใจเย็นนะน้อง ทำไมมึงต้องแอคขนาดนี้ด้วยวะ
ผมกลัวพี่เด่นคนเดียวครับ
งั้นเดี๋ยวเรื่องหน้ากูให้มึงเลยเด่นคนเดียวเลยนะ ว่าแต่มีอะไร แพงๆมากระแทกปากพี่บ้างไหม
ส้นตีนไหมครับพี่
มาแรงเรื่องนี้มาแรง ส้นตีนกระแทกพี่บ่อยแล้วพี่ขอเป็นอย่างอื่นมีไหม
ถ้างั้นผมขอแนะนำเมนูหมูอาบแดดครับพี่เหมาะสมกับพี่มากเลยนะครับ
มันจัดมาเลย
ได้ครับพี่
โอ้โหมาเต็ม แม่งนอนเต็มมาแน่ๆ
มาแล้วครับ นี่คืออาหารที่แพงที่สุดในร้านครับผม
เนอะ ไม่เดินมาแบบเมื่อกี้
กลัวหล่นนะครับ
เรื่องนี้มาดีนะมึงนอนมาเต็ม
กลัวหมูบิน
ไปได้แล้วดิ
งั้นผมไปแล้วนะครับ
กูว่ากูยอมเล่นเรื่องนี้ อ่ะ กินกันเยอะๆนะพวกเธอเนี่ย ชาตินี้พวกเธอจะมีปัญญากินหรือเปล่าเมนูที่แพงแบบนี้ <laughs> เอากินกินกิน เอ้ยกินให้คนโต๊ะข้างๆเขาอิจฉา โอ้ย หมูครับหมู หมูหมูนี่หมู หมู หมูครับหมู
นี่นายทำอะไรเนี่ย
โต๊ะข้างๆเขาจะได้รู้ว่าเรากินของแพงไง
โชว์รวยว่างั้น
หมูครับ หมูไหมครับหมู
กินเงียบๆไปเหอะไม่ต้องอวดเขาก็ได้ไหม
นี่เธอรู้ไหมว่า ตอนเด็กเนี่ยฉันมีความฝัน
หืมฝันว่าอะไรอ่ะ
ฝันว่าฉันอยากจะร่ำรวยนะเพื่อที่ฉันจะได้กินของแพงๆตอนเนี้ย ฝันฉันเป็นจริงแล้วนะ
นี่นายรวยแล้วใช่ไหม
ยังไม่รวย
อ่ะ
แต่ของแม่งแพงทุกอย่างเลย
อืมแล้วสรุปมื้อเนี้ยนายเลี้ยงใช่ไหม
อืม
จริงเปล่า
กินเลย จริงเต็มที่ตามสบาย
อือหือว่าน กินเยอะๆเลยนะสั่งไปเลยแก
เออจัดไปเอากินเยอะๆกินเยอะๆ
แต่ว่าตอนนี้เงินมันเฟ้อนะแก
เงินเฟ้อเลย นี่มันเฟ้อ
เหรอ ไม่เหมือนฉันเลยอะ ตอนนี้ฉันเงินฝืดไม่มีเลย <laughs>
สงสารนะ
โชคดีนะได้แกมาเลี้ยงเนี่ย โอ้ย นี่อิ่มยังว่าน
อิ่มแล้วเก็บเงินเลยไหม
เออ ได้ดิเอาเลย
น้องคะเก็บเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนอะ
โทรศัพท์
อืม
ใช่แน่นะแกที่บอกว่ารวยอ่ะ
ก็น่าจะมีเงินอยู่แหละมั้งดูสั่งของมาซะเต็มเลย
นี่แกเป็นเพื่อนกับมันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็นานแล้วนะแต่ว่าหลังๆนี่ก็ไม่ได้เจอมานานแล้วอะไม่รู้เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรที่ไหน
จะมาหลอกเราหรือเปล่าเหอะสมัยเนี้ยหลอกกินฟรีมีเยอะแยะเลย
แก ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกมั้งดูสั่งอาหารมาเพียบเลย สั่งมาแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย อีกอย่าง ฉันว่าแกมองโลกในแง่ลบไปนะหันมองแง่บวกบ้าง
ก็ใครจะไปรู้อะแกก็เนี่ยเรียกคิดเงินปุ๊บก็หายหัวปั๊บ
คิดมากนะแก
ฉันว่าเนียนไม่อยากจ่ายแน่เลย พอถึงเวลาคิดเงินก็หายหัวเลย
นี่บิลครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอเพื่อนมาจ่าย
ได้ครับ
ทำไมไปนานจัง ไปคุยโทรศัพท์นานจัง มาพอดีเลยนี่บิลมาพอดีเลยจ่ายเงินเลยไหมล่ะ
อืม สแกนจ่ายได้ใช่ไหม เอ้า โทรศัพท์แบตหมดอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันมี power bank ชาร์จได้เลย จะได้โอนจ่ายได้
เตรียมพร้อมดีเนาะ
<laughs>
เอ้า
ทำไมหรอ
power bank ไม่มีไฟ
เอาเหรอ
อืม
แต่ไม่เป็นไร ฉันมีปลั๊กไฟ เสียบชาร์จได้เลย
ดูเตรียมความพร้อมเนาะ
<laughs> แน่นอนสายโซเชียลอ่ะ
เอา
ทำไม ไฟดูดเหรอ
ปลั๊กไม่มีไฟเสียบไม่ติด
แล้วยังไง ฮะ นี่ฉันเตรียมทางแก้มาให้นายหมดแล้วเนี่ย แล้วยังไง
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวมาแป๊บนึง
นี่ไง จะไปไหน นี่นายกะชิ่งใช่ไหม
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อะไรแล้วนายจะมาเข้าห้องน้ำตอนนี้เนี่ยนะ ตอนที่ต้องเรียกเก็บเงินเนี่ยนะ ว่าแล้วเชียว ดูสิ มันเนียนจ่ายขอกินฟรี กะจะเนียนไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องเลย นี่นายจะมาแก้ตัวอะไร กะไปเข้าห้องน้ำแล้วเนียนหายไปใช่ไหมไงชอบคนอื่นอดลงอดรวย พอบินมาเห็นบินแล้วไม่มีปัญญาจ่ายเลยสิท่า ทำไมพอบ่นแล้วทำเป็นหน้าซีดหน้าเครียดเหรอ โอ้โห เจอมาเยอะแล้วไอ้มุกแบบเนี้ย ไม่คิดเลยนะว่านายจะมาเล่นมุกแบบนี้เหมือนกันนะโอ้โห ดูสั่งอาหารมาแต่ของแพงๆ สุดท้ายมันหลอกกินฟรีให้พวกฉันจ่าย
อืม เนี่ยแล้วก็ทำมาเป็นบอกว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพอออกไปข้างนอกก็ชิ่งหนีอะสิก็ทำบ่อยใช่ไหมนี่จะมาเป็นมิจฉาชีพในคราบเพื่อนใช่ไหม
นี่ แก แกได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นเหมือนหมาตายเลยอะ
ได้กลิ่นเหมือนกันใช่ปะ อ้าวแล้วทำไมแก มีเงินแล้วแม่ไม่จ่ายตั้งแต่เมื่อกี้มาให้ฉันว่าแกทำไมเนี่ย
ขี้เกียจไปกดใหม่ อ่ะอันนี้ ไม่ต้องทอนหน้าเนี่ย
นี่เจ้านายให้ทิปผมเหรอครับ
ที่เหลือเอาไปซื้อเกงในให้ผมหน่อย
ได้ครับ เออ จะเป็นแบบผ้าหรือแบบกระดาษครับเจ้านาย
เอาแบบผ้า
สีขาวหรือสีดำครับ
สีดำ
แบบครึ่งตัวหรือขายาวครับ
ขายาว อ่ะ ขายาว
ได้ครับเจ้านายผมจัดให้
เออเออ เดี๋ยวเร็วนะ
นายซื้อกางเกงในทำไมหรอ
ก็เมื่อกี้ฉันบอกว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำ
แล้วไม่ไปแล้วหรอ
ไม่ต้องละ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันละ
นี่นายขี้ราดเหรอ
แล้ว ทำไมนายไม่บอกอ่ะ
ก็ฉันก็บอกแล้วพวกเธอฟังที่ไหนล่ะ ถ้าพูดมากเถียงมากเดี๋ยวมันก็เล็ด แต่มันก็เล็ดแล้ว
เจ้านายครับ
เอ้าเก่งในผมได้แล้วเหรอ
หมดครับ
หมด มันหมดทุกแบบเลยเหรอ
เหลือแต่แบบกระดาษครับ
เอ้าเอาแบบกระดาษก็ได้
ได้เหรอครับ
ได้ดิ
แบบสั้นหรือแบบยาว
แบบไหนก็ได้
สีขาวสีดำครับ
สิ นี่มึงก็เอามาเหอะ
ได้ครับเจ้านาย สีเทาได้ไหมครับ